สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆ แล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับ น้องๆนะครับที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะ แล้วก็ จะมาตอบ คำถาม น้องๆม.4 ด้วยนะที่มาถามแอดว่าแอดอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ KYC ได้ไหมนะครับ วันนี้ เรามีคำตอบให้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนกันเลยนะ มาดูขั้นตอนกันเลยนะสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ที่ จะต้องดูคลิปนี้นะครับ เพื่อทำความเข้าใจนะ ถามว่า แล้วเราขุดได้ไหมนะครับ ขุดได้นะ ขุดได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็เหรียญของเราก็จะไม่หายไปไหนนะ ก็ขุดได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาเริ่มดูกันเลยนะ มาเริ่มดู ขั้นตอนกันเลยนะครับ ถ้าน้องๆมีแอปขุดตัวของ Pi Network อยู่แล้วเนาะเปิดมานะครับ มันก็จะเห็นหน้านี้นะครับ หน้าแรกเนาะก็ให้เรากดไปที่จุด3ขีดนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ตัวของ Mainnet นะครับ รูปจรวดตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะ1ครั้งนะครับ จากนั้นมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เมนูรายการตรวจสอบพร้อมสู่เครือข่ายหลักนะครับ ให้เรากดไปนะ1ครั้ง จากนั้นมันจะเด้งมาที่หน้านี้ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 9 นะ รูปภาพนี้ให้น้องๆดูให้ดีเลยนะ น้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ มันจะมีตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 9 ถ้าเราทำนะครับ KYC ตั้งแต่ข้อ 1 มาถึงข้อ 7 เนี่ยเป็นสีเขียวหมดแล้ว แต่ข้อ 8 เป็นสีม่วงอยู่นะครับ ให้เราสันนิษฐานได้เลยว่า อายุของเราเนี่ยยังไม่ถึง 18 ปีแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าตัวของข้อ 8 เนี่ยยังเป็นสีม่วงอยู่นะครับ ทีนี้ ให้เรานะครับ กดไปที่ข้อ 7 นะ ข้อ 7 ในกรณีที่ เราต่ำนะครับ อายุของเราเนี่ยต่ำกว่า 18 ปีนะครับ เรา KYC ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 7 เนี่ยสีเขียวหมดแล้วนะครับแต่ข้อ 8 ยังเป็นสีม่วงอยู่ ให้เรากดไปที่ข้อ 7 เหมือนเดิมนะครับ พอเรากดไปที่ข้อ 7 เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไป 1 ครั้งนะ มันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ มันจะเด้งมาที่หน้านี้ก็คือ หน้าที่เขาจะให้เราเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่กระบวนการ KYC นะครับ ที่เขาจะให้เรานะ KYC นั่นเองนะครับจากนั้นก็ให้เราเนี่ยเลือกประเทศไทย เลือกไทยนะ เลือกไทย เมนูแรกเลือกไทย เมนูที่2นะครับ ให้เราเลือกปีเกิด เดือนเกิด วันที่เกิดของเรานะครับ เมนูที่3ให้เราเลือกเป็นประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นพอเราเลือกเป็นประเทศไทยเสร็จแล้ว ตรงประเภทของบัตรให้เราเลือกเป็นตัวของ ID บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ จากนั้นให้เราติ๊กถูก3ช่องนี้นะครับให้เป็นนะครับให้เป็น สีดำนะ ถ้าเรายังไม่ติ๊กถูกเนี่ย3ช่องเนี่ยตรงที่เมนูที่คำว่ามาเริ่มกันเลยเนี่ยมันจะยังไม่ให้เรากดนะมันจะเป็นสีเทาๆจางๆนะครับแต่ถ้าเรากดนะครับตรง3ช่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูมาเริ่มกันเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นปุ่มสีม่วงนะครับให้เรากดนะครับพอเรากดปุ๊บนะครับ มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมา มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเลยนะครับให้เราอ่านนะ เดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังนะเป็นภาษาไทยนะครับเขาได้เขียนเอาไว้ว่านะครับ เนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่า กลับมาใหม่ภายหลังเนื่องจากกฎหมายและข้อบังคับบุคคล ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีทุกคนต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองจึงจะส่งข้อมูล KYC ได้ โปรดรอจนกว่าแอปของเรา จะจัดเตรียมกลไกการยอมรับจากผู้ปกครองในอนาคต เขาเขียนในลักษณะนี้นะครับเขาเขียนในลักษณะนี้แจ้งเตือนให้เราอ่าน นะครับแปลว่าอะไรนะครับแปลว่า น้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับยัง KYC ไม่ได้นะครับตอนนี้แต่ถามว่าขุดได้ไหมขุดได้นะครับขุดได้ตามปกตินะครับแต่ยัง KYC ยังไม่ได้ถ้าน้องๆอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับทีนี้ทางผู้พัฒนาทีมหลักของเขาเนี่ยในอนาคตเขาเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่าในอนาคตนะครับเขากำลังพัฒนาตัวของแอปอยู่นะครับเพื่อที่จะให้น้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยสามารถ KYC ได้นะครับในกรณีที่ต้องขออนุญาตจากผู้ปกครองก่อนนะครับก็คือเขาจะ พัฒนาตัวแอปขึ้นมานะครับพัฒนาตัวระบบนะครับระบบ KYC ให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยนะครับสามารถทำ KYC ได้ในอนาคตนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับและตอนนี้ยังไม่สามารถทำได้นะครับน้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนั่นเองนะครับยังทำ KYC ไม่ได้นะครับแต่ถามว่า เหรียญที่เราขุดมาแล้วเนี่ยมันจะหายไหมนะครับไม่หายนะครับไม่หาย มันจะอยู่ที่เดิมนะครับมันจะอยู่ที่เดิม เพราะเวลานะครับเวลามันจะถูกกำหนดนะครับมันจะถูกหยุดเวลาเอาไว้นะครับมันจะถูกหยุดเวลาของเราเอาไว้ ที่ ที่ตัวข้างบนนะครับมันจะมีเวลาอยู่นะในแอปของเรานะมันจะหยุดเวลาตรงนั้นเอาไว้เลยนะครับต้องรอให้เราอายุ 18 ปีก่อนนะครับ เขาถึงจะให้เราเนี่ยเข้ามา KYC นะครับได้นะแต่ถ้าเรายังอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ย เราก็ยัง KYC ไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับที่กำลังงงๆกันอยู่เอ๊ะทำไม KYC ไม่ได้ เหรียญเราจะหายไหมเนี่ยเขานับเวลากันแล้วเขาหยุดเวลาเอาไว้แล้วเนี่ย เขาบอกให้ KYC ภายใน 6 เดือนเนี่ยถ้า เราไม่ KYC ภายใน 6 เดือนนี่เหรียญเราหายแน่นอนอันนี้ไม่ใช่นะครับเขาหยุดเวลาเอาไว้ ก็เพราะว่าให้เราเนี่ยอายุถึง 18 ปีก่อนนะครับเราถึงจะสามารถ KYC ได้นะครับแต่นะครับในกรณีที่ เวลานะครับเวลาที่เขาขึ้นมาแล้วแต่ไม่มีเวลาหยุดเวลาเอาไว้นะครับในกรณีที่บัญชีที่ เวลามันวิ่งนะครับเวลามันวิ่งแล้วนะมันเดินแล้วนะครับบัญชีของท่านนั้นจะต้องรีบทำ KYC เลยนะ ในกรณีที่เวลามันเดินนะครับถ้าเวลามันเดินแล้วนะครับเราจะต้องทำ KYC เลยนะครับเพราะว่าเขาเปิดให้เราทำ KYC แล้วนะครับ แต่ถ้าเวลามันหยุดอันนี้เราไม่ต้องไปตกใจนะครับก็ปล่อยไปอย่างนั้นไม่มีปัญหากับบัญชีของเรานะครับแต่ถ้าเวลามันเดินเราจะต้องรีบไปทำ KYC เลยถ้าเราไม่รีบไปทำ KYC นะครับ เหรียญที่เราขุดมาได้อาจหายหมดเลยนะครับเพราะว่าในกรณีบัญชีที่ เวลามันเดินแล้วเนี่ยให้เราสันนิษฐานได้เลยว่าบัญชีของท่านนั้นน่ะอายุ ถึง 18 ปีแล้วนะครับแล้วก็เลย 18 ปีแล้วด้วยนะครับแล้วก็เขาจะต้องให้เราเนี่ยรีบส่งการทำ KYC ให้เสร็จสิ้นนะครับส่วน เวลาใน บัญชีของเราที่ถูกบล็อกเอาไว้นะครับถูกหยุดเวลาเอาไว้นั่นก็คือจะต้องรอการตรวจสอบรอการ KYC ในอนาคตอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะแอดก็เอาข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้กับน้องๆนะครับก็มาไขข้อสงสัย ให้กับน้องม.4 นะครับที่เขาถามมานะว่าแอดคะ อายุยังไม่ถึง 18 ปีเนี่ย KYC ได้ไหมนะครับอันนี้ก็เราก็จะได้ข้อมูลตัวนี้ไปเต็มๆเลยนะ สำหรับวันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะก็ส่งต่อให้กับ น้องๆรุ่นเดียวกันดูนะน้องๆที่ยังอายุไม่ถึง 18 ปีนะครับก็ส่งไปให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์คลิปนี้ไปเต็มๆนะครับก็จะ ได้ไม่สงสัยกันอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ